แพนกล้องให้หมดแล้วแพนกล้องหมดเลย
เอาแพนกล้อง
ถ่ายไหมเอา
อ่ะยังเอาแล้วเอาเลย
สวัสดีครับ วันนี้ มาอัดรายการพอดีผมมายืนอยู่ที่ที่หนึ่งข้าง Comedy Line เราดูซิว่าใครมากันบ้าง วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กัน สวัสดีครับพี่สาวเอาออก ไม่ต้องอายมาทุกวันอายทำไมไม่ต้องอาย มองกล้องเลยครับวันนี้มาเชียร์ใครครับ
โหน
โหน มาบอกมาบ่อยว่ามาบ่อยแล้ว
ไม่บ่อย
มาไม่บ่อยทุกวันเลยไม่บ่อย
ไม่ไหวแล้ว
วันนี้มาเชียร์โหนใช่ไหมรอก่อนแล้วนึงน้องพร้อมอยู่นะครับอันนี้คือมาเชียร์น้องโหน
อ่า
คนต่อไปกำลังกินน้ำครับหนึ่งนะฮะ เดินไปไหนหันไปดูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สัมภาษณ์คนแรกนะครับ เอา คนนี้ครับตัวสำคัญฮะอันนี้คือเป็นแฟนคลับของพวกเราชาวคณะนะฮะ ซูมมาที่หน้าด้วยนะครับอันนี้เข้ามา
อันนี้มาทุกบ้าน
เชียร์ใครครับมาเชียร์ใคร วางมือออกยังไม่ต้องอายอายทำไมคนเยอะแยะ มาเชียร์ใครบอกเข้าไปเชียร์ใครครับมาเชียร์ใครมาเชียร์ใครมองกล้องเซมองกล้องเซ มาเชียร์ใครคะ
เชียร์ใครดีวะ
เชียร์ใครคะ มาเชียร์อาร์ตอ๋อนี่ครับมาเชียร์อาร์ตนะครับ
ใช่
วิ่งหนีครับกลัวคนกลัวกล้อง
ใช่ของทราย
โหนทรายครับอันนี้บ้านโหนทราย ติดตาม ทุกครั้งที่เรามาก็จะต้องเจอ น้องสาวคนนี้ตลอดนะครับเรียกพี่เดี๋ยวเครื่องเรียกพี่ ส่วนคุณป้าคนนี้นะ ไม่ใช่
ถามไปเลยถามไป
ไหนแล้วเหยียบตรงนี้นิดเดียว อันนี้ครับอันนี้มาเชียร์ใครครับมาเชียร์ เชียร์พี่เคนอันนี้ครับมาเชียร์พี่เคนนะครับมาบ่อยปะ
ไม่มีใครมาเชียร์
ไม่เคยมา
บ่อยบ่อยบ่อย
ใช้คำว่าไม่เคยมาทั้งที่เจอกันประจำนะครับ เขากล้าบอกว่าเขาไม่เคยมานะฮะ ต่อไปนี้ครับคนนี้ก็วิ่งเหมือนกันนะเมื่อกี้ วิ่งทำไมครับเมื่อกี้บอกเลย มาเชียร์ใครวันนี้มาเชียร์ใคร เชียร์ใครครับ
ตาย
ผมต้องป้องด้วยไหมเนี่ย โหนทรายมาโหนทรายครับ นี่
โอ้ย
พี่สาวผมมาเชียร์ใครครับวันนี้
เคนกับป้า
เคนกับฟางครับ
แล้วใครมาเชียร์น้อง
นี่
ใครมาเชียร์น้องเราบ้างเนี่ย
ไม่มีใครมาเชียร์
นี่อันนี้มาเชียร์ใครครับ
โหน
เชียร์โหนครับเป็นไงฮะ
โหนโหนโหน
สัมภาษณ์ไปเหลือ3คนสุดท้ายแล้วจะมีผมหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแล้วดูกันต่อไป
เดี๋ยว
มาเชียร์ครับ
เดี๋ยวพี่ยัดให้เดี๋ยวพี่ยัดให้100
เชียร์ครับ
เอาดังๆลูกมาเชียร์ใคร
เชียร์ทุกคนเลยครับยังไม่มีผมนะครับ วัดใจกันต่อไปครับมาเชียร์ใครครับ
พี่ดากับพี่อาร์ต
พี่นา มีผมมาแล้วนะครับ มาทั้งหมด40กว่าชีวิตมีผม1คนนะครับผมดีใจมาก
เดี๋ยวพี่เพิ่มให้อีก20
อันนี้มาเชียร์ใครครับ มาเชียร์อันเดสโอ้ยอันเดสครับถ้ากลับไปดูคลิปพี่มีเท่าพี่นะคนเดียว แล้วโอเคครับโอเค
ไม่มีใช่
มาคนเดียวทั้งหมด10 คนเองครับอันนี้คือแฟนคลับเรามาทุกวันจะบอกว่า
โอเค
ใครอยากมาเชียร์เราก็ติดตามได้นะครับวันนี้แฟนคลับเรามาเยอะมาก ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยตามเชียร์พวกเรามาตลอดนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับโชคดีนะจ๊ะกิ๊ว